คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ตรวนธรณี ตอนพิเศษคั่นเวลา เการักที่เกาหลีสี่ออสตา ไอ้เคนน่ะ ไอ้เคนแม่งโคตรน่ากระทืบเลยว่ะ จะไปไหนมาไหนไม่เคยมีบอกใครสักคำ แล้วดูสิเนี่ย โดนผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้หิ้วขึ้นห้อง ดีนะที่ไปขอดูกล้องวงจรปิดที่โรงแรม ไม่งั้นมีหวังต้องวิ่งไปแจ้งความกันอีก พายุเริ่มบ่นออกมาไม่หยุด ตั้งแต่ที่พวกเขารวมตัวไปขอดูกล้องวงจรปิดกับเจ้าหน้าที่ มึงช่วยคุมสติตัวเองหน่อยเถอะพายุ แค่เคนมันปลอดภัยไม่เป็นอะไรก็ดีเท่าไหร่แล้ว แล้วอีกอย่างนะ ถ้าเจอหน้ามันกูขอเถอะนะเพลาๆปากมึงไว้หน่อย เออ ยูจิเองก็รีบปรามเพื่อนสนิท เพราะรู้ดีว่าขืนไม่พูดดักเอาไว้ก่อน มีหวังเคนต้องโดนพายุมันสวดยับอย่างแน่นอน พี่มึง แต่คนในกล้องวงจรปิดมันคุ้นหน้ากูมากเลยนะ รูปร่างแบบนั้น ท่าทางแบบนั้นมันเหมือนกับกูเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย น่าแปลกนะหิน ปกติเคนมันไม่ใช่คนที่ไปไหนมาไหนกับใครง่ายๆเลยนี่หว่า ยิ่งเที่ยวกลางคืนจนต้องถูกหามกลับมายิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ นี่แปลว่าเคนมันน่าจะรู้จักคนคนนี้อยู่ดีแล้ว ที่สำคัญปินเองก็บอกว่าเมื่อคืนเคนมันเจอเพื่อนที่รู้จักกันที่ฮ่องกงด้วย เอทำหน้าครุ่นคิดแล้วหันไปมองตาเหล่าเพื่อนสนิทที่เหมือนกับทุกคนกำลังคาดเดากันไปต่างๆนานา ฮ่องกงเหรอ พายหันไปมองหน้าพายุแล้วเอ่ยถามออกมา หรือว่าจะเป็นคนของมึงวะพายุ คนที่มึงส่งไปตามเฝ้าดูแลไอ้เคนที่ฮ่องกงอ่ะ ไม่ใช่หรอกพาย ของกูตอนนี้มันอยู่ที่อุตรดิตถ์นู่น กูให้มันคอยเฝ้าดูแลอย่างปลอดภัยของม่านไอหิน และหน้าที่อีกอย่างก็คือมันกำลังตามสืบร่องรอยของไอ้ดิน ตอนนี้เด็กกูมันมั่นใจเต็มร้อยแล้วว่าไอ้ดินมันคอยวนเวียนเฝ้าดูแลไอ้เคนอยู่ จำตอนที่ไอ้เคนมันเกือบโดนฆ่าที่ฮ่องกงได้ใช่ไหม อืม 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 ทั้งหมดหยุดเดินแล้วหันมาพยักหน้าฟังที่พายุพูด ในบรรดาสามคนที่ช่วยไอ้เคนในตอนนั้น แน่นอนว่ามีคนของกูอยู่คนนึงนั่นแหละ แล้วพวกมึงคิดว่าอีกสองคนที่เหลือจะเป็นใครกันล่ะ หรือว่า พายเริ่มก้มหน้าคิดกลับไปกลับมาอย่างถี่ถ้วน มึงก็คิดเหมือนกูใช่ไหมพาย พายุจ้องมองไปที่เพื่อนเหมือนกับจะเริ่มเข้าใจที่มาที่ไป ใช่ มีความเป็นไปได้สูงมากที่คนหนึ่งจะเป็นไอ้ดิน และอีกคนหนึ่งคือพวกของไอ้บุญสินะ ยังไงซะดินกับวรัญยูก็ค่อนข้างสนิทกันพอสมควร เพราะเป็นพรีเซนเตอร์จากมหาลัยทั้งคู่น่ะนะ ไม่มีทางที่ยูจะปล่อยเคนเอาไว้ตามลำพังแน่ ยิ่งไอ้พวกนั้นมันไม่ใช่ธรรมดาด้วย เรื่องนี้ไอ้หินมันน่าจะรู้ดี เฮือก ทุกสายตาจับจ้องมายังอาจารย์หนุ่มที่กำลังผิวปากเซมองไปทางอื่น พวกมึงไม่ต้องไปคาดคั้นอะไรกับไอ้หินมันหรอก มันอยู่ตรงกลางระหว่างกลุ่มเรากับกลุ่มยูก็คงลำบากใจอยู่ไม่น้อยนั่นแหละ พายุพูดขึ้นแล้วเอื้อมมือไปขยี้หัวแฟนตัวเองอย่างหมั่นเคี้ยว เอาเถอะ ตอนนี้ก็รีบไปดูไอ้เคนมันก่อน มันถูกพามาห้องไหนนะ แมงป่องหันมาถามหินอีกครั้ง ห้องหนึ่งห้าศูนย์ห้าครับ ทั้งหมดต่างพากันขึ้นลิฟต์มายังชั้นห้า มุ่งหน้าไปยังห้องที่เคนถูกพามา แต่ก่อนจะถึงหน้าห้อง แกรก ประตูกลับถูกเปิดขึ้น พร้อมกับชายคนหนึ่งที่เดินออกมา แต่เขากลับหันไปถามคนในห้องอีกครั้ง ผมไปจริงๆแล้วนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ทั้งหินและพายุต่างร้องออกมาพร้อมๆกัน เมื่อเห็นว่าคนที่เพิ่งเดินออกมาจากห้อง คือชายที่พวกเขาเจอเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ฮ่องกง แม้ลู่จะสะดุ้งตัวเล็กน้อยเมื่อพบเห็นพวกพายุ แต่เขาก็เพียงแค่ยิ้มและโค้งคำนับนิดหน่อย เพื่อเป็นมารยาทอีกครั้ง ทั้งยังไม่ปิดประตูห้องด้วย ลู่เดินผ่านหน้าพี่ชายไปราวกับไม่รู้จัก แต่เป็นหินเองที่กำชายเสื้อของพายุเอาไว้แน่นหันกลับไปจ้องมองแผ่นหลังของลู่ด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์ แผ่นหลังที่คุ้นเคยมาตั้งแต่เกิดก้นแฟบๆที่ดินมักจะบ่นให้ฟังเสมอ เวลาที่ใส่กางเกงแล้วไม่สวย หินเองก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าชายคนนี้เป็นดินอย่างที่เขาคิดไหม แต่หากเขาได้คุยกับชายคนนี้แม้แต่เพียงเล็กน้อย เขาจะต้องรู้อย่างแน่นอนในขณะที่เดินตามพวกพี่พายุเข้าไปในห้อง ทั้งหมดกลับหยุดยืนแข็งค้างจนหินถึงกับกระแทกเข้าที่หลังพายุอย่างจัง ภาพที่เห็นคือพี่เคนที่กำลังนอนราบซุกหน้าไปบนเตียง มืออีกข้างก็ตบไปที่เบาะนุ่มไม่หยุดไม่หย่อน ปากก็เอาแต่บ่นพึมพำเสียงอู้อี้ โอ้ยแบบนี้ไม่ได้นะไอ้เคน ไม่ได้ สายตาทุกคู่น่าจะคาดเดาไม่ต่างกันว่าเคนอาจจะเสียตัวให้กับชายปริศนาผู้นี้ไปซะแล้ว ยิ่งเสื้อคลุมอาบน้ำนั่นน่าจะเป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยทีเดียว แต่หลังจากคุยกันได้สักพัก หินก็ขอตัวลงไปส่งข้าวให้บรรดาเพื่อนๆที่รออยู่ในห้องอาหาร รู้ว่าตอนนี้เจอตัวเคนแล้ว อันที่จริงสิ่งที่หินต้องการจะทำก็คือการตามหาชายที่ชื่อลู่ต่างหากอย่างน้อยขอแค่ลองได้คุยกันครั้งเดียวก็ยังดี หินรีบลงลิฟต์มายังห้องอาหาร กวาดตามองคนทั้งหมดที่อยู่ในนั้น ก็พบเห็นแต่บรรดากลุ่มของพี่น็อตพี่กายกำลังนั่งทานอาหารเช้ากันอย่างเพลิดเพลิน จนหินต้องเดินเข้าไปทักทาย และถามหาเพื่อนของตน เป็นอะไรมาหรือเปล่าหิน วิ่งมาหน้าตื่นเชียวเนี่ย บุญเอ่ยปากถามรุ่นน้องแสนรักเหมือนปกติ เออพวกพี่มีใครเห็นไอ้เซฟไอ้เพลงบ้างไหมครับ อืม เห็นนะ ตะกี้ก่อนจะเข้ามาทานข้าว พี่เห็นพวกมันเดินตามหาเคนแถวหน้าโรงแรมแล้ว รีบไปเรียกมันเข้ามาก่อนเถอะ หิมะตกขนาดนี้เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก โหย ไม่ต้องเป็นห่วงพวกมันหรอกพี่บุญ ไอ้สองคนเนี้ยมันถึกยังกับอะไรดี ว่าแต่เจอตัวเคนแล้วใช่ไหม เจอแล้วครับพี่กาย เมื่อคืนพี่เคนเมามาก เพื่อนพี่เขาก็เลยพากลับมานอนที่ห้อง แต่ผู้ชายคนนั้น หินทำท่ากระอักกระอ่วนใจที่จะเล่าให้ฟัง ในขณะเดียวกันทุกคนในโต๊ะถึงกับก้มหน้าก้มตาเงียบไม่ยอมพูดอะไรต่อ จนรุ่นน้องคนนี้ยังสังเกตได้ พวกพี่ปิดบังอะไรผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย แต่เอาเถอะ ตอนนี้ผมต้องไปตามหาเพื่อนพี่เคนคนนี้ให้เจอก่อน มับ หินทำท่ากลับตัว เตรียมจะวิ่งออกจากห้องอาหาร แต่ดันถูกวรัญยูคว้าแขนเอาไว้ บางเรื่องที่เขาไม่อยากให้รู้ บางเรื่องที่เขาปกปิดเอาไว้ ถึงหินจะรู้แล้วก็ช่วยแกล้งเป็นไม่รู้ต่อได้หรือเปล่า คำพูดของวรัญยูถึงกับทำให้หินต้องน้ำตาคลอออกมา เขาเข้าใจความหมายที่พี่ยูกำลังจะสื่อออกมาเป็นอย่างดี ชายหนุ่มวิ่งออกมายังหน้าโรงแรม ก็พบกับเพื่อนสนิททั้งสองคนกำลังยืนกอดอกตัวสั่นจากความหนาวเย็นของอากาศ เซฟเพลง มึงเห็นผู้ชายหน้าตาหล่อๆสูงๆที่ดูเหมือนคนไต้หวันผ่านออกมาทางนี้บ้างหรือเปล่า ทั้งคู่ขมวดคิ้วกับคำถามของหินอยู่สักพัก ก่อนจะมองหน้ากันเหมือนกับนึกอะไรออก อ๋อ ใช่คนที่เพิ่งเดินออกมาเมื่อตะกี้นี้หรือเปล่าวะ เพลง คนที่รูปร่างหน้าตาเหมือนไอ้ดินน่ะ แต่ผอมกว่าหน่อย คนที่ยิ้มให้พวกเราทั้งคู่น่ะนะ อ๋อ คนนั้นแหละ คนที่มึงบอกว่ามองข้างหลังแล้วเหมือนไอ้ดินไง เซฟหันไปคุยกับเพลง แต่ตอนนี้หินกลับร้อนใจผิดกับอากาศอันแสนเย็นยะเยือก ไปไปทางไหน คนนั้นไปทางไหนแล้ว ใจเย็นสิไอหิน กูเห็นเขาเดินเข้าไปในร้านขายเสื้อกันหนาวตรงนั้นน่ะ เพียงแค่เพลงพูดจบแล้วชี้นิ้วไปที่ร้านค้าตรงหัวมุมถนน หินก็คว้ามือทั้งคู่ออกวิ่งตรงไปยังร้านที่คุณลู่ไปในทันที ลู่ที่กำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่นั้น ก็ไม่ได้สังเกตเห็นว่าทั้งสามคนที่กำลังแอบมองอยู่นอกประตูร้านเลย เขาเริ่มหยิบเสื้อกันหนาวที่แขวนอยู่บนราวขึ้นมาสูดดมกลิ่น จากนั้นก็ยกขึ้นมาเทียบร่างกายของตัวเองในกระจก หิน มึงคิดเหมือนกูหรือเปล่าวะ ในโลกนี้มันจะมีคนที่หยิบเสื้อผ้าขึ้นมาดมก่อนลองใส่สักกี่คนกัน อืม กูก็ยังไม่แน่ใจว่ะเพลง แต่มึงกับกูต้องดูออกแน่ ถ้าได้ลองคุยกับผู้ชายคนนี้ เพราะว่าเราสองคนสนิทกับมันมากที่สุด นี่พวกมึงกำลังจะบอกว่าผู้ชายคนนี้คือไอ้ดินเหรอ หินรีบหันไปจุ๊บปากให้ไอ้เซฟ ยังไงก็แกล้งทำเป็นเข้าไปเลือกเสื้อกันเถอะ เดี๋ยวกูจะหาโอกาสคุยกับเขาเอง เซฟได้แต่เบะปากมองบนยังไงไอ้หินมันก็ไม่น่าจะทำคนเดียวรอดแน่ ทั้งหมดต่างเดินเข้าไปในร้าน แล้วแยกกันไปเดินเลือกเสื้อกันหนาวแบบเนียนๆ ไอ้หิน ตัวนี้พอใช้ได้ไหมวะ พี่เคนน่าจะใส่พอดีเลยอะ เซฟทำทีเป็นตะโกนให้ลูกได้ยิน หินเดินกลับไปหาเพื่อนสนิท แล้วแกล้งทำทียกขึ้นเป็นชูดู ไม่รู้ว่าว่าพี่เคนจะใส่ได้หรือเปล่า ใส่พี่เคนแม่งไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องด้วยสิ ด้วยรูปร่างสูงโปร่งถึงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรของเคน ที่เป็นนักกีฬารักบี้ฟุตบอลของมหาลัย จึงสามารถพูดได้เต็มปากว่าแทบจะสูงที่สุดแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังเตี้ยกว่าดินถึงสองเซนติเมตรอยู่ดี หินทำทีเป็นมองซ้ายมองขวา เอ๊ะ เสียงร้องอย่างแปลกใจ ถึงกับทำให้เพลงต้องกุมขมับ เพราะดูยังไงยังไงก็ไม่เนียนอย่างที่วางแผนเอาไว้สักนิด คุณเป็นเพื่อนที่พาพี่เคนกลับมาโรงแรมเมื่อคืนใช่ไหมครับ เออเออครับ ผมลูกครับ ลู่พยักหน้าเพียงเล็กน้อย สายตาก็จ้องมองไปยังเสื้อผ้าที่อยู่ในมือ เสื้อโค้ทผ้าวูตัวนั้นมันคงจะบางไปหน่อยสำหรับอากาศในตอนนี้นะครับ คุณลู่นี่รู้ดีจังเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย คุณคือลูกค้าที่มาทานขนมจีนซาวน้ำที่ร้านพ่อของพี่เคนใช่หรือเปล่าครับ ผมมีธุรกิจอยู่ที่ฮ่องกงนะ แต่ที่จริงแล้วผมเป็นคนไต้หวันนะครับ อ๋อ มีน่าถึงได้คุ้นเคยกับการเลือกเสื้อกันหนาวเป็นอย่างดี ถ้ายังไงผมก็ขอให้คุณช่วยเลือกเสื้อกันหนาวให้พี่เคนสักตัวด้วยนะครับ พี่แกมาแบบตัวเปล่าเลย ขนาดบอกให้เตรียมใส่เสื้อกันหนาวมาก็ลืมหมด อ้อ นี่เพื่อนสนิทของผมนะครับ คนนี้ชื่อเพลง ส่วนอีกคนชื่อเซฟ และผมชื่อหินนะครับ เราทั้งหมดเป็นรุ่นน้องพี่เคนกันนะครับ หินยื่นมือส่งไปเพื่อ shake hand คนตรงหน้า ลู่เองก็พยายามปิดกั้นความรู้สึกคิดถึงพี่ชายตรงหน้าอย่างเต็มที่ พี่ชายที่ทำทุกอย่างเพื่อเขามาตลอดตั้งแต่เล็กจนโต ขนาดดินย้ายเข้ามาอยู่หอพักนอกมหาลัย หินเองที่พักอยู่หอในก็ยังตามมาทำความสะอาดซักเสื้อผ้า รีดผ้าให้น้องชายคนนี้ไม่เคยขาด ดินรู้ดีว่าในโลกนี้นอกจากพ่อแม่น้องทรายและพี่เคนแล้ว พี่หินรักเขามากที่สุด นิ้วมือที่กำลังกำเอาไว้แน่นถึงกับสั่นเทาออกมาอย่างไม่รู้ตัว หมับ หินโพเข้าไปกอดชายตรงหน้าเอาไว้อย่างรวดเร็ว คุณลู่เหมือนน้องชายที่หายสาบสูญไปของผมมากเลยครับ ถ้าได้เจอเขาอีกครั้ง ผมจะกอดเขาเอาไว้อย่างนี้แล้วบอกเขาว่า ไม่ว่าดินจะอยู่ที่ไหน พี่คนนี้ก็ยังรักดินเสมอไป ตอนนี้ลู่เองก็เริ่มน้ำตาคลอ ลูบไปที่แผ่นหลังของพี่ชายโดยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เพียงพักเดียวอาจารย์หนุ่มก็ผละตัวออกพร้อมกับปาดน้ำตาบนหน้า นี่ก็ใกล้จะหมดเวลาอาหารเช้าแล้วนะ ถ้ายังไงผมฝากคุณลู่ช่วยเลือกเสื้อให้พี่เคนหน่อยละกัน สองเท้าของเขารีบก้าวออกมายังตรงนั้นโดยเร็วที่สุดก่อนที่จะทนต่อไปไม่ไหว ในขณะที่เพลงกับเซฟเองก็เดินตามกลับมาเช่นกัน สรุปคือใช่ใช่ไหม เซฟกล่าวขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจแล้วนิดๆ อืม ไม่ผิดตัวแน่ๆ คุณลูกคือไอ้ดินอย่างไม่ต้องสงสัย ยังไงกูก็เป็นพี่มัน ไม่มีทางที่จะลืมน้องชายตัวเองเด็ดขาด ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนก็ตาม หิน ดินมันเองก็คงต้องอดทนน่าดูเหมือนกันแหละ แต่ที่มึงกอดมันตะเกียมันเกือบจะร้องไห้ออกมาแล้ว แต่ยังไงซะ มันทำแบบนี้จะต้องมีปัญหากับพี่เคนแน่ๆ ถ้าพี่เคนรู้ว่าพวกเรารู้แล้วแต่ปกปิดเงียบเอาไว้ พี่เคนคงจะต้องโกรธเราแง่ๆ ไม่เป็นไรหรอกเพลง ดินมันก็คงมีเหตุผลของมัน ใช่ว่ามันจะทิ้งพี่เคนไปซะเมื่อไหร่ล่ะ สุดท้ายตัวมันเองก็ทนไม่ไหว ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อกลับมาหาพี่เคนอยู่ดี เฮ้อ แล้วต่อจากนี้จะเอายังไงดีวะ กูไม่อยากยุ่งเรื่องนี้แล้วอ่ะ ขืนแมงป่องรู้เรื่องกูหัวขาดตายแน่ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน อย่างพวกพี่พายุอีกไม่นานคงรู้แล้วล่ะ แต่ตอนนี้กูคิดแผนดีๆที่จะทำให้พี่เคนกับไอ้ดินในร่างอวตารกลับมาใกล้ชิดกันแล้ว วิธีนี้ถึงกูจะไม่พูดออกไปตรงๆ แต่ถ้าพี่เคนได้ลองทำจะต้องรู้ด้วยตัวเองแน่ ว่าคนลูกก็คือไอ้ดิน ปะงั้นกลับไปหาอะไรแดกเพิ่มพลังก่อนแล้วกัน ส่วนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง ป่านนี้พี่พลายรอกูกินข้าวแล้วมั้ง หินได้แต่นึกถึงแผนการอยู่ในหัว ขณะเดินกลับมายังห้องอาหาร วิธีเดียวที่จะทำให้พี่เคนรู้ตัวเร็วที่สุดนั่นก็คือ ให้ทั้งคู่ได้จูบกัน สำหรับตอนนี้ของตรวนธรณีก็จบลงไปแล้วนะครับ มันเป็นตอนพิเศษนะ อาจจะแบบแอบมีเสริมๆบ้างก่อนที่จะมาหาเคนนะ ที่ห้องนะ ตอนนี้เคนมันกำลังแบบทุบๆอะไรแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าเออเล่าได้ดีนะครับเรื่องนี้สนุกมาก ก็ฝากดูตอนต่อไปแล้วกดไลค์ด้วย อันนี้บังคับครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio